ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์อย่างเงี้ยแค่ราคา108 บาทก็คือเรายืนตลาดล่างแต่ของคุณภาพไง
ค่ะ อืม
เข้ากับสถานการณ์โควิดก็ซื้อแล้วกลับบ้านไปได้เลย
ค่ะ อ๋ออันนี้แสดงว่า
ไม่ต้องมา นั่งรอทานกัน
ค่ะ
ในกรณีที่ร้านเราไม่เคยบังคับลูกค้านะฮะถ้าลูกค้าชอบ3 ชั้นเอา3ชั้นชอบหอยเอาหอยไปเลยเอากิโลก็ได้ชอบกุ้งก็เอากุ้งไปเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืมอุ้ยอันนี้คุ้มมากอ่ะ
เราไม่มีบังคับครับไม่มีบังคับลูกค้ามาปุ๊บจะซื้อเนี่ยเขาชั่งโลมันเป็นกิโลดิจิตอลอยู่แล้วชั่ง
อ๋อ อืม
20-30 บาทเราก็ขายเราไม่เคยบังคับลูกค้า
ค่ะ อ๋อ วันนี้นะคะอูมาหาอะไรกินที่สามโคกนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาเดินมาปุ๊บสะดุดค่ะไม่ใช่สะดุดพื้นนะสะดุดกับราคา108 บาทอันนี้คืออะไรคือหมูกระทะค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ากิโลละ108 บาทเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างที่เราจะให้เราเลือกนะคะตามมาเลยค่ะ หุยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยหูยทุกคนค่ะเดี๋ยวก่อนขออนุญาตว้าวก่อนหมูเยอะมากไม่ใช่แค่หมูนะมีหลายอย่างมากเดี๋ยวขอแอบถามเจ้าของร้านก่อนนะคะว่ามันมีอะไรบ้างสวัสดีค่ะพี่แฟงสวัสดีค่ะเจค่ะ
ครับสวัสดีครับ ว่าจริงๆแล้วสถานการณ์อย่างเงี้ยแค่ราคา108 บาทก็คือเรายืนตลาดล่างแต่ของคุณภาพไง
ค่ะ อืม
เข้ากับสถานการณ์โควิดก็ซื้อแล้วกลับบ้านไปได้เลย
ค่ะ อ๋ออันนี้แสดงว่า
ไม่ต้องมา นั่งรอทานกัน
ค่ะปรับตัวค่ะแล้วก็
กับเข้ากับสถานการณ์ด้วย
โอ้ใช่ดีมากแล้วชื่อล่ะคะแม่มณีหมูกระทะ
จริงๆนี่เป็นสาขา2ของผมนะครับ
อืมค่ะ
ครับ
สาขาแรกอยู่ที่ไหนคะ
สาขาแรกอยู่ที่ปากช่องครับ
อืมปากช่องอืม
อำเภอปากช่องนะอันนี้เป็นสาขา2เปิดที่หน้าสาขาตรงนี้
ค่ะ เชื่อเลย
อันนี้ก็เพิ่งมาเปิดเลยก็โอเคกระแสตอบรับดี
ค่ะ อืมค่ะ เห็นเมื่อกี้พี่แฟรงค์บอกว่าน้ำจิ้มเป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะใช่ไหม
ใช่ครับน้ำจิ้มที่เราได้จดลิขสิทธิ์สั่งโรงงานเข้าผลิตแล้วครับตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่
อ๋อ อืมค่ะ
เราก็จะมีขวดเล็กเห็นไหมขวดเล็กขวดเล็กนี่ขวดละ20 บาท
ค่ะให้พี่แฟรงค์ present น้ำจิ้มนิดนึงรสชาติเป็นไง
นะครับ ก็อันนี้ผมทานทุกวันอยู่แล้วอันนี้ขวดใหญ่40
อืมค่ะ
บาทก็
อ่า
นี่ครับ
ขวดใหญ่ 40ขวดเล็ก 20 บาท
ประมาณ ใช่ขวดเล็ก20 บาท ในกรณีที่ร้านเราไม่เคยบังคับลูกค้านะฮะถ้าลูกค้าชอบ3 ชั้นเอา3ชั้นชอบหอยเอาหอยไปเลยเอากิโลก็ได้ชอบกุ้งก็เอากุ้งไปเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อืมอุ้ยอันนี้คุ้มมากอ่ะ
เราไม่มีบังคับครับไม่มีบังคับลูกค้ามาปุ๊บจะซื้อฉันเนี่ยเขาชั่งโลมันเป็นกิโลดิจิตอลอยู่แล้วชั่ง
อ๋อ อืม
20-30 บาทเราก็ขายเราไม่เคยบังคับลูกค้า
ค่ะ อ๋อ อืมไม่จำเป็นว่าต้อง1 กิโล
อันนี้เอาแบบแล้วแต่สะดวกลูกค้าเลยอย่างนี้เรา
อืมค่ะก็คือตอบโจทย์ในช่วงนี้มากค่ะว่าลูกค้ามีงบน้อยแต่อยากกินหมูกระทะที่บ้านก็มาซื้อได้
ใช่ครับ ผักนี่เราจะทำแค่วันต่อวัน
ค่ะ
ถ้าวันต่อวันคือหมดแล้วก็
อื
ออกเลยให้ลูกค้าแบบ
มค่ะ
สดๆเลยดีกว่า
อ๋อถึงแม้ว่าเหลือเราก็ไม่เอามาใช้ซ้ำอืมค่ะวิดีมากว้าวมาก
ไม่ครับ เราขายเฉพาะ เราขายคุณภาพดีกว่าเห็นราคา108
ค่ะน้ำซุป
บาทจริงๆแล้วมันจริงๆว่าเอ๊ะมันคืออะไรอะไรประมาณเนี้ยมันคุณภาพไหม
อืม ค่ะ
ก็ดูก็ให้มาดูเห็นแล้วเนี่ย
เชื่อเลย
อะไรเนี่ยแล้วก็กะหล่ำ
กะหล่ำปีมีข้าวโพดนะคะแล้วก็มีผักบุ้งค่ะทุกคนค่ะ
ผักบุ้งกุ้ยช่ายอ่ะก็มี
อืมค่ะ ถูกมาก
นี่ครับ
แล้วน้ำซุปราคานี้ก็คืออยู่ราคารวมไหม
ก็10 บาท น้ำซุปเราแถมให้อยู่แล้ว
อ๋อ
เรามีแถมให้ลูกค้า
น้ำซุปปรุงรสด้วยไหมคะเนี่ย
ใช่ครับน้ำซุปนี่เอาไป
กลมกล่อม เอาทำอะไร
ต้มมาม่าหรือว่าทำอะไรก็อร่อยนะเอาจะไม่เชื่อลองเดี๋ยววันนี้ทีมงานลองดูได้นะฮะ
อ๋อ อ่ะโอเค ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลอง
ก็มี
พิกัดของร้านแม่มณีหมูกระทะอยู่ตรงไหนคะ
ถ้าจะเป็นสาขาหนึ่งก็
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับอันนี้สาขา2สาขา2อยู่หน้าศาลอะไรนะศาลสระคกเนาะศาลเจ้าพ่อสระคกใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นะอยู่ตรงข้ามเลยฮะ
ก็คือ
มาที่นี่จะอยู่ตรงข้ามเลย
ใช่เข้ามาเจอสระนะคะร้าน
แล้วก็ติดตามได้ในเพจนะฮะมีเพจแม่มณีสาขา2นะฮะที่อยู่ที่นี่ครับเข้าไปติดตาม
ค่ะ
กดติดตามได้
ค่ะเปิดวันไหนบ้างคะ
ผมเปิดทุกวันครับ
ค่ะตั้งแต่กี่โมง
ตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มทุกวัน
ค่ะหมูกระทะไม่มีวันหยุดนะคะ
ครับไม่มีวันหยุดครับ
กินได้ทุกวัน มาค่ะทุกคนเดี๋ยวจะลองตักดูนะคะว่า1กิโลจะได้เยอะขนาดไหนที่สำคัญค่ะฝาปิดมิดชิดแล้วก็ใช้ที่คีบด้วยที่อื่นเขาเป็นที่ตักอ่ะมันก็ตักทั้งน้ำไปเลย มาเริ่มจากอะไรดีหมูสามชั้นจ้ะ ชิ้นใหญ่อะทุกคนค่ะแล้วก็ไม่ได้เน้นนะว่าเขาจะมีน้ำหมักอยู่อย่างเงี้ยคือเวลาเราคีบมามันมีแต่เนื้อจริงๆมันไม่ได้มีติดน้ำอะ หมูหมักงาทุกคนอุชอบ นี่สีนี้นะคะแดงๆนี่เนื้อวัวจ้ะ ไปเราไปดูอาหารทะเลตามมาตามมา ขอตีนก่อนได้ไหมคะชอบกินตีน รวมได้หมดเลยใช่ไหมคะเนี่ยโอเคขอปูตัวหนึ่ง สุดท้ายจะตามด้วยกุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะสดด้วยตัวใสขนาดนี้ ขอปลาหมึกสักหน่อยนึงนะ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะอูใช้ที่คีบอ่ะอูสัมผัสได้เลยว่ามันคือสดจริงๆอ่ะปลาหมึกตัวแน่นปากกุ้งนี่ตัวแน่นมากๆพอแล้วเดี๋ยวกินไม่หมดชั่งให้อูหน่อยค่ะ
คือนี่ค่ะ117 บาทคือได้เยอะมาก
สุดยอดสุดยอดเยอะจริงๆค่ะทุกคน ทุกคนค่ะอุ้ยหนักตึ้ง <laughs> หนักจริงๆเนี่ย คิดเงินมาแล้วค่ะ118 บาทเยอะมากค่ะทั้งหมูทั้งกุ้งอาหารทะเลสดสะอาดราคาถูกใจได้มาตรฐาน คุ้ม ทุกคนดูสิคะเมื่อกี้ที่กูไปซื้อหมูกระทะมา1กิโล108 บาทเยอะมากมาถึงเวลากินแล้วค่ะคือนอกจากเยอะแล้วยังชิ้นใหญ่อีกด้วยนะคะเดี๋ยวคีบให้ดูเลยดูค่ะทุกคนค่ะวางที่เตาจ้ะร้อนๆเลย คือมีพร้อมทุกอย่างนะคะน้ำซุปผักวุ้นเส้นน้ำจิ้มก็คือจากร้านเลยนะคะดูสิทุกคนอ่ะปลาหมึกอีกจ้ะใส่เข้าไปค่ะ ขออนุญาตยืนนะคะ เนี่ยวางเข้าไปค่ะ สุกแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำจิ้มกันค่ะที่เมื่อกี้บอกว่าแซ่บมากมาค่ะ นี่อ่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ ขออนุญาตนั่ง อร่อยมากทุกคน หุยอร่อยอร่อยมากๆค่ะขออนุญาตชมหลังไมค์อร่อยมากหมูนุ่มมากๆค่ะน้ำจิ้ม เด็ดสุด